มาครับผมสวัสดีครับผมครับสำหรับใครที่มีใจรักทางด้านเสียงเพลงครับผมขอแนะนำเลยครับสองรุ่นนี้จบแน่นอนเพราะว่าไม่ได้ทำอะไรเลยครับผมครับใช้ได้เลยสำหรับชุดนี้ครับมาชมใบแรกที่ผมอยากแนะนำครับตัวนี้ ดังเสมอกับชุด พี เอ ใหญ่เลยนะครับราคาหมื่นสองหมื่นเนี่ยตัวนี้ก็เอาอยู่นะครับผมครับตัวนี้อยู่ในราคาครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทสำหรับตัวนี้ครับผมครับตัวนี้มีความพิเศษอะไรมากมายครับตัวนี้ความดังบอกเลยว่าดังดีมากสิบนิ้วหนึ่งดอกข้างในแต่สิบนิ้วเราครับใช้ power แยกหนึ่งแท่นนะครับขับเฉพาะสิบนิ้วตรงๆอย่างเดียวนะครับถือว่าได้พลังเบสที่แรงมากและประสิทธิภาพมากครับผมครับเสียงกลางครับผมก็ให้สี่นิ้วสี่ดอกในตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ครับเป็นระบบสเตอริโอไปเลยครับแหลมก็ข้างดอกไปเลยครับผมครับพร้อมด้วยการดีไซน์แบบมีไฟด้วยอะไรครบทุกอย่างโลโก้เอกซาวครบทุกอย่างสำหรับใบนี้ครับผมครับแล้วความพิเศษของใบนี้มาชมข้างบนว่ามีอะไรอีกครับผมครับใบนี้ผมทำเป็นสองราคาครับผมใบแรกที่ไม่มีไมค์ยังไม่มีไมค์คือใช้ไมค์ไม่ได้ก็คือ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทตัวนี้เสียบไมค์ได้ก็ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับในนี้มีอะไรบ้างมาชมกันครับผมครับในนี้เราต้องตัดออกเป็นสองภาคครับเนี่ยภาคแรกข้างบนครับเนี่ยภาคแรกก็เป็นภาคเปิดเพลงครับก็เหมือนกับบลูทูธทั่วไปครับเช่นตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวกดโหมดพวกอะไรอย่างเงี้ยครับผมครับกดโหมดเรียกโหมดบลูทูธหรือไม่บลูทูธตัวนี้เป็นตัวเรียกทั้งหมด แล้วก็ตัวนี้สามารถแยกเบสแยกกลางอัตโนมัติเลยนะครับผมสามารถเปิดแต่เบสก็ได้เปิดแต่กลางก็ได้ถือว่าแน่นอนมากสำหรับใบนี้ครับผมครับฝั่งเนี้ย ก็เป็นตระกูลไม้ทั้งหมดอย่างไรใช่ไหมครับเนี่ยไม้หนึ่งครับไม้สองครับเร่งตัวนี้ได้เลยครับอันนี้ก็พวกปรับ อี คิว ไม้ปรับเบสปรับกลางปรับ Echo ครับก็ถือว่าอยู่ในช่องนี้ทั้งหมดครับในช่องไม้ทั้งหมดถือว่าคุ้มมากในราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทแล้วก็ตัวนี้ครับเป็นตัวสองระบบนะครับผมครับใช้งานได้สองแบบไม่ว่าเป็นแบตเตอรี่ครับเปิดนอกพื้นที่แบตเตอรี่ก็ใช้งานได้ฟังในบ้านแบบยาวๆครับสายไฟสองร้อยสิบก็สามารถเสียบเข้าได้อีกครับผมครับกลัวร้อนไหมข้างหลังแล้วก็มีพัดลมระบายอากาศเพื่อช่วยดูดอากาศช่วยเวลาเปิดงานหรือต่อเนื่องนั่นเองครับถือว่าคุ้มมากครับสำหรับใบนี้
มามาสิเลยมาเป็นแฟนพี่เถิดมาน้องมาเร็วเร็วไวไวเรารักกันใหม่อยากพึ่งละอาหัวใจชายว่าขอฉันและช่างมานั่งตีลังกามาได้มาเสียมาเป็นไม้เดียของพี่ก็มา
ทีนี้ขยับอีกหนึ่งใบครับเป็นสิบนิ้วรุ่นแรกที่เอกซาวด์ทำไหมครับรุ่นแรกที่เป็นตู้ไม้อัดนะครับที่เราทำมาครับทีนี้เราต้องการเพิ่มความสวยขึ้นมาเพิ่มรูปลักษณ์ของตู้ให้มีทรง high-end มากขึ้นก็ผลิตมาเป็นใบนี้ครับตัวนี้ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับทำไมถึงแพงครับผมใบนี้ ใบนี้หนึ่งตะแกรงปั๊มเห็นไหมครับข้างในดอกสิบนิ้วพร้อมด้วยกลางพร้อมด้วยแหลมอีกต่างหากครับผมครับแล้วก็ที่เด็ดก็คือสองระบบครับผมสามารถเสียบไฟฟ้าได้สองร้อยสิบได้หนักครับผมครับลำโพงเนี่ยยิ่งดอกใหญ่ครับมันยิ่งกินไฟครับถ้าเราใช้แบตที่เล็กๆเนี่ยมันอาจจะไฟบดไว้หรือเปิดได้ไม่มันครับตัวนี้ผมเลยแก้เกมมาให้เป็นสองระบบเลยครับเสียบไฟฟ้าได้สิบเปิดได้ยาวกันเลยทีเดียวครับทีนี้มาดูข้างบนครับผมครับตัวนี้ผมก็ทำมาสองรุ่นเหมือนกันครับอย่างรุ่นนี้ไม่มีไมค์เป็นอย่างนี้นะครับผมครับราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทใครได้ไมค์ เพิ่มแค่ พัน ก็ได้ไมค์แล้วครับผมครับแต่ตัวเนี้ยก็ถือว่าพิเศษทุกอย่างใครเปิดเพลงธรรมดาเนี่ย ยู เอส บี ได้ครับไปพื้นที่ตรงไหนครับไม่มีเน็ตอ่ะตัวนี้ก็สามารถเสียบเพลงได้เลยครับผมถ้าอยากใช้ไมค์ ยู เอส บี ตรงนี้ก็เสียบได้ครับผมครับโดยใช้ mix แยกอีกหนึ่งตัวสามารถใช้ไมค์ได้เลยสำหรับตัวนี้โดยใช้สัญญาณเข้ามาอยู่ออกนั่นเองครับผมครับเนี่ยครับการใช้งานคร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับผมครับ
อยากมีรถแห่เอกซาวด์อยากมีเครื่องเสียงเอกซาวด์อยากไปเบิ่งอูเอกซาวด์อยากสิไปชัยภูมิไอายสิเฮ็ดให้มันได้ถึงมันสิยังห่างไกลสร้างรถแห่คันบักใหญ่ความฝันไอายคือเอกซาวด์
ก็เป็นอีกสองรุ่นสองแบบครับแนะนำสำหรับใครที่ชอบเครื่องเสียงใครที่ชอบเสียงเพลงใครที่ชอบร้องเพลงแต่ทำอะไรไม่เป็นเลยครับผมเอาสองรุ่นนี้ไปเลยครับถือว่าจบครับทางด้านเสียงผมบอกเลยว่าไม่ธรรมดาครับสิบนิ้วออกนอกพื้นที่ได้สบายแน่นอนครับแข่งกับเครื่องเสียงชุดราคาหมื่นกว่าบาทได้แน่นอนสำหรับตัวนี้ครับผมครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นครับผมส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับผม